สวัสดีนะครับ วันนี้พบกับช่อง JAK Channel นะครับ วันนี้ก็ จะมีเป็นข้อสอบ สัมภาษณ์นะครับ ที่ผมได้ ไปสอบสัมภาษณ์ภาคคอใน ในตำแหน่งนิติกรปฏิบัติการนะครับ เป็นเขตของภาคเหนือเขตสองนะครับ สำหรับผมนั้นมีคำถามอยู่ทั้งหมด นะครับห้าคำถามนะครับที่ผมไปเจอมานะครับ ก็มี คำถามแรกก็คือเป็นการแนะนำแนะนำตนเองนะครับ แล้วก็คำถามที่สองก็คือ เป็น คำถามที่เชื่อมโยงจากคำถามจากการแนะนำตนเองนะครับ ซึ่ง ผมก็ วางเป็น pattern นะครับ เป็น guideline เพื่อนะครับที่จะให้กรรมการได้สอบถามต่อจากการแนะนำตัวเองนะครับ เพื่อมาสู่ มาโยงคำถามในข้อที่สองนะครับ แล้วก็กรรมการก็ถามเชื่อมโยงในข้อที่สามอีกนะครับ ซึ่งก็คำถามแรกเรื่องการแนะนำตัวเองนะครับคำถามที่สอง การทำงานที่ไม่ตรงสาย แล้วก็เอาประสบการณ์การทำงานที่ผ่านมาเนี่ยเอามาใช้ในการทำงาน อย่างไรนะครับ แล้วก็คำถามที่สามเป็น เชื่อมโยงจากคำถามข้อที่สองเช่นเดียวกันนะครับ ในเรื่องประสบการณ์การทำงานที่ที่ที่ทำมานะครับ เอามาใช้ในงานอย่างไรนะครับ แล้วคำถามที่สี่นะครับเป็นเรื่องของถามบทบาทหน้าที่ของอปทนะครับ ว่ามี อำนาจหน้าที่อย่างไรบ้างนะครับ แล้วก็ คำถามประการสุดท้ายนะครับ ตำแหน่ง ที่ผมสมัครนะครับตำแหน่งนิติกรปฏิบัติการเนี่ย มีบทบาทภารกิจหลักนะครับอย่างไรบ้างนะครับ ซึ่งคำถามทั้งหมด ห้าประการด้วยกันเนี่ย คำถามที่เราจะศึกษาได้ จาก ประกาศในการรับสมัครนะครับ ซึ่งเขาจะวางกรอบไว้ว่า บทบาทหน้าที่ของแต่ละตำแหน่งเนี่ย มีบทบาทภารกิจอย่างไรบ้างนะครับ ก็เพื่อนๆก็ลองเอามาประยุกต์ใช้กับตำแหน่งอื่นๆได้นะครับ คำถามนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้นะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ต่อกันเลยนะครับสำหรับคำตอบที่ผมได้ตอบไปนะครับ ที่ที่ได้ตอบท่านคณะกรรมการนะครับ จากที่ได้เกริ่นไปในช่วงแรกนะครับ ว่าคำถามในส่วนของที่ผมเจอมาในตำแหน่งนิติกรปฏิบัติการนั้นมีห้าประการด้วยกันนะครับ แนะนำตัวเองนะครับ งานไม่ตรงสายจะเอาประสบการณ์การทำงานมาใช้อย่างไรนะครับ แล้วก็ เล่าซิว่าที่ที่ประสบการณ์การทำงานที่เจอมาเนี่ย ได้ติดตามไหมนะครับที่ที่ผมเล่าไปในข้อที่สองเนี่ยมันเชื่อมโยงกันนะครับหนึ่ง สอง สามเนี่ย สามคำถามเนี่ยจะผมจะได้วางแพทเทิร์นไว้ว่า เพื่อให้กรรมการเนี่ยสนใจนะครับในในสิ่งที่เราเล่าไปนะครับ ประสบการณ์การทำงานที่เล่าไปซึ่งไม่ตรงกับตำแหน่งงานที่เราสมัครนะครับเอามาใช้ยังไงนะครับ ซึ่งกรรมการเนี่ยเขาก็จะถามให้มันสัมพันธ์หรือเชื่อมโยงกับ ตำแหน่งที่เราสอบนะครับแล้วก็คำถามส่วนมากจะเป็นคำถามที่ที่คล้ายๆกันในหลายๆตำแหน่งเนาะ ในเรื่องของอปทเนี่ยมีบทบาทภารกิจ อำนาจหน้าที่ยังไงนะครับแล้วก็ ตำแหน่งหน้าที่ที่เรามาสมัครเนี่ยมีตำแหน่งหน้าที่อำนาจหน้าที่อย่างไรบ้างให้เราเล่าไปนะครับ มานี้มามาถึง ส่วนที่ผมได้ตอบนะครับ พอพอพอไปนั่งจุดรอที่เราจะเข้าสอบสัมภาษณ์นะครับ เจ้าหน้าที่เขาจะเรียกเป็นรอบๆโต๊ะไหนที่ว่างเนี่ยเขาเขาจะเรียกเข้าไปนะครับพอหลังจากที่เขาเรียกเข้าไปนะครับ ในในส่วนของภาคเหนือเขตสองเนี่ยจะเป็นสอบที่ บึงราชนกนะครับเป็นส่วนของอาคารหอประชุมของอบจ.พิษณุโลกนะครับอบจ.ของพิษณุโลกนะครับก็ พอกรรมการเรียกเข้าไปจากจุดที่นั่งรอเพื่อสอบสัมภาษณ์นะครับในในห้องสัมภาษณ์เนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมดสี่สิบโต๊ะนะครับ นะครับก็ พอเจ้าหน้าที่เรียกเข้าไปโต๊ะไหนว่างพอเข้าไปปุ๊บ อ่าเราต้องทำเวลานิดนึงครับเพราะว่า อ่าภาคเหนือเขตสองเนี่ย มีคนสอบสัมภาษณ์นี่ค่อนข้างเยอะนะครับก็ พอเรียกเข้าไปให้เราให้รีบให้รีบเข้าไปเลยนะครับเพราะว่า ถ้าได้โต๊ะที่ที่อยู่ไกลเนี่ย เวลามันจะเดินไปตลอดเนาะเวลาในการสัมภาษณ์ภาคคอมันก็จะน้อย ก็รีบรีบเข้าไปเลยนะครับผมได้โต๊ะที่ สามสิบห้านะครับโต๊ะที่สามสิบห้าก็รีบเข้าไปนะครับ พอไปถึงโต๊ะปุ๊บก็อย่าเพิ่งนั่งนะครับอย่าเพิ่งนั่ง ก็ สวัสดียกมือไหว้ท่านคณะกรรมการนะครับกรรมการผู้สอบสัมภาษณ์เนี่ย จะมีอยู่ สามท่านนะครับ มีสามท่าน โต๊ะของผมนี้จะเป็นท่านผู้หญิง ผู้หญิงทั้งหมดเลยนะครับสามท่าน ครับ หลังจากนั้น ท่านคณะกรรมการก็เชิญนั่งนะครับพอเชิญนั่งปุ๊บ กรรมการในหนึ่งในสามเขาบอกว่าแนะนำตัวเลยนะครับเราก็ สวัสดีท่านคณะกรรมการทั้งสามคนเลยนะครับหลังจากนั้นก็พูดแนะนำตัวเองเลย เขาบอกกรรมการบอกเชิญนั่งนะครับสวัสดียกมือไหว้ ทั้งสามท่านนะครับหลังจากนั้นเราเขากรรมการก็บอกว่าแนะนำตัวเลยนะครับ เราก็แนะนำตัวเลยนะครับ กราบเรียนท่านคณะกรรมการผู้สอบสัมภาษณ์ ทุกท่าน ผมชื่อนะครับเราก็บอกชื่อไป อายุนะครับ นะครับอ่า เป็นผู้เข้าสอบสัมภาษณ์ในตำแหน่งนิติกรปฏิบัติการนะครับ ประวัติการศึกษาจบการศึกษาจาก นะครับที่ไหนนะครับ ประวัติการทำงานนะครับ ก็บอกไปนะครับทำงานที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรนะครับ เราก็เล่าไปนะครับ อ่า แล้วก็ กรณีผมเนี่ยผมทำงานทางด้านสาธารณสุขนะครับ ซึ่งไม่เกี่ยวข้องกับงานในตำแหน่งนิติกรโดยตรงนะครับ อันนี้ผมขมวดสุดท้ายนะครับ ก่อนที่ผมจะ พูดเกริ่นเพื่อให้กรรมการเนี่ยคือผมวาง step ขั้นตอนไว้แล้วว่า ผมจะต้อง วาง step ขั้นตอนไว้อย่างนี้ เพื่อให้กรรมการเชื่อมโยงไปคำถามที่สองที่สาม ซึ่งก็เป็นไปตามที่ผมได้ได้ได้คิดไว้จริงๆนะครับ คือผมก็ พอผมเล่าประสบการณ์การทำงานมาปุ๊บเนี่ย ซึ่งไม่ตรงกับตำแหน่งสายนิติกรโดยตรงนะ ผมก็ขมวดปมนะครับ อันนี้ผมจะหลังจากเล่าประสบการณ์ทำงานเนี่ยผมก็ขมวดปมสุดท้ายบอกว่าแม้ ประสบการณ์การทำงานที่ผ่านมาจะไม่ได้เกี่ยวข้องเชื่อมโยงกับ ตำแหน่งนิติกรโดยตรงนะครับ แต่ผมก็มีประสบการณ์การทำงานที่เกี่ยวกับตำแหน่งนิติกรอยู่บ้างนะครับ กล่าวคือผมได้เคยเป็นกรรมการในการสอบข้อเท็จจริงในกรณีเหตุรำคาญตามพรบการสาธารณสุข พศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า แล้วก็เคยเป็นกรรมการในการตรวจรับพัสดุนะครับของที่ทำงานซึ่งมีมูลค่าสูง และจะต้องใช้ความรู้ความสามารถ ในการศึกษาหาข้อมูลเพื่อที่จะเป็นกรรมการในการตรวจรับพัสดุนะครับ แล้วก็เคยเป็นกรรมการในการพิจารณาร่างสัญญาจ้างเหมาจุดๆๆคือผมเคยเป็นกรรมการในการตรวจร่างสัญญาจ้างเหมา นะครับที่ทำงานนะครับ แล้วก็เคยเป็นกรรมการตรวจรับพัสดุนะครับ พัสดุชิ้นหนึ่งซึ่งไม่เกี่ยวกับตำแหน่งหน้าที่ของผมนะครับ ซึ่งผมก็จะต้องศึกษาหาข้อมูลนะครับในการประสานงานเพื่อที่จะ มีความรู้แล้วก็นำความรู้ตรงนี้ไปดำเนินการในการตรวจรับพัสดุนะครับ แต่กรรมการเนี่ย เพ่งไปที่ในการสอบข้อเท็จจริงกรณีร้องเรียนเหตุรำคาญตามพรบการสาธารณสุข สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เหตุรำคาญนะครับ ผมก็เล่ามางี้ว่าเป็นเคยกรรมการสอบข้อเท็จจริงเหตุรำคาญ เป็นกรรมการตรวจรับพัสดุนะครับ แล้วก็เป็นกรรมการในการพิจารณาร่างสัญญา จ้างเหมาของที่ทำงานนะครับ ทีนี้กรรมการก็เพ่งเล็งมาที่เหตุรำคาญนะครับ ที่เขาเพ่งเล็งมาตรงนี้ ซึ่งเป็นไปตามความคิดของผมคือว่าเขาต้องเพ่งเล็งมาตรงนี้เพราะว่าอปทเนี่ย เกี่ยวข้องกับชุมชนเนาะเกี่ยวข้องกับท้องถิ่นนะครับ แล้วก็เกี่ยวข้องกับ ประชาชนนะครับเขาก็เลยเพ่งเล็งมาตรงนี้ ซึ่งเป็นไปตามที่ผมคิดจริงๆครับ ก็กรรมการก็ถามต่อไปครับ ในข้อที่สามนะครับที่ผมบอกว่ามีคำถามที่เชื่อมโยงกัน กรรมการถามว่า อ่าแล้วแล้วเหตุรำคาญ ที่ไปสอบข้อเท็จจริงมาเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างไหนเล่าให้ฟังซิเนี่ยกรรมการถามแบบนี้นะครับผมก็ตอบไปนะครับจากกรณีการร้องเรียนเหตุรำคาญนะครับที่ผมไปสอบข้อเท็จจริงมานั้นเป็นกรณีเป็นการร้องเรียนเหตุรำคาญจากการเลี้ยงสุกรนะครับ เป็นกลิ่นจากการเลี้ยงสุกรนะครับ ก็ได้พิจารณาข้อเท็จจริงนะครับปรากฏว่าผู้ร้องเรียนและผู้ถูกร้องเรียนเนี่ย มีบ้านเรือนใกล้ชิดกันนะครับการเลี้ยงสุกรเนี่ยเป็นการเลี้ยงเพื่อการบริโภคในครอบครัวและทำความตกลงกับผู้ร้องเรียนและผู้ถูกร้องเรียนแล้วว่าหาก มีการ บริโภค สุกรชุดนี้แล้วนะครับก็จะไม่ดำเนินการเลี้ยงต่อไปเพราะว่าเป็นการเลี้ยงเพื่อการบริโภคเท่านั้นไม่ได้เลี้ยงเพื่อการธุรกิจหรือการค้าแต่ประการใดครับซึ่งก็เป็นที่ยอมรับและยุติกันของทั้งสองฝ่ายทั้งผู้ร้องเรียนและผู้ถูกร้องเรียนนะครับ ก็เรื่องก็ยุติจบลงไปได้ด้วยดีครับ ผมก็ตอบเพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆ ต่อไปนะครับ คำถามข้อที่สี่นะครับอันนี้ถามเป็นกลางๆนะครับซึ่ง ทุกตำแหน่งเนี่ยอาจจะเอาไปใช้ได้นะครับเอาไปตอบคำถามได้ สำหรับคำถามข้อที่สี่นะครับเขาถามว่าอปทเนี่ยรู้ไหมว่า บทบาทหน้าที่ของอปทเนี่ย มีภารกิจอำนาจหน้าที่ยังไงบ้างนะครับเวลาตอบนะครับให้เพื่อนๆเนี่ย ย้อนคำถามของท่านคณะกรรมการเราจะได้ความคิดเราจะได้ไปโฟกัสนะครับให้เวลาในการคิดสัก สามถึงสี่ วินาทีนะครับเพื่อนใช้เพื่อนๆใช้วิธีการย้อนคำถามนะครับ สำหรับคำถามของคณะกรรมการที่สอบถามว่าอปทนั้นมีบทบาทหน้าที่หรือภารกิจอย่างไรนั้นตามที่ผมได้ศึกษาหาข้อมูลมานะครับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้นมีอำนาจหน้าที่ในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขกล่าวคือนะครับให้บริการทางด้านสาธารณูปโภคให้บริการทางด้านสาธารณสุขให้บริการทางด้านการศึกษา หรือเป็นการแก้ไขปัญหาในชีวิตประจำวันครับ เอาแค่นี้พอนะครับเพื่อนๆตอบแค่นี้พอนะครับซึ่งบทบาทหน้าที่ของอปทเนี่ยมีเยอะแยะมากมายนะครับเพื่อนๆจะ หา แพทเทิร์นการตอบหรือ สโคปความคิดที่เพื่อนๆมีความเข้าใจอย่างไรมาแล้วก็เพื่อนก็ตอบไปก็ได้นะครับผมก็ตอบประมาณนี้นะครับให้บริการสาธารณูปโภคการสาธารณสุขการ ศึกษานะครับแล้วก็เป็นการแก้ไขปัญหาในชีวิตประจำวันทั่วๆไป เนี่ยแค่นี้พอนะครับโฟกัสที่การบำบัดทุกข์บำรุงสุขนะครับเพื่อนๆก็ แพทเทิร์นตรงนี้ไปนะครับโฟกัสคำใหญ่ๆไปนะครับซึ่งก็ ประมาณนี้นะครับ คำถามสุดท้ายนะครับที่ผมเจอนะครับเป็นเขาถามว่า รู้ไหมว่าตำแหน่งนิติกรเนี่ย ทำหน้าที่อะไรบ้างนะครับ อันเนี้ยคำถามนี้นะครับที่ทุกคน จะต้องเจอแน่นอนเลยว่าในแต่ละตำแหน่งเนี่ยมีบทบาทหน้าที่หรืออำนาจหน้าที่หรือกรอบภารกิจงานเนี่ยของตัวเองเนี่ยยังไงเนี่ยเพื่อนๆไปอ่านที่ประกาศประกาศรับสมัครนะครับ เพื่อนๆ ประกาศรับสมัครนะครับ ส่วนตำแหน่งนิติกรเนี่ยผมก็คร่าวๆมานะครับ ผมตอบอย่างนี้นะครับ สำหรับคำถามที่ว่า ตำแหน่งหน้าที่นิติกรมีบทบาทภารกิจอย่างไร จากการที่ผมได้ศึกษามานะครับตำแหน่งนิติกรนั้นมีบทบาทภารกิจหลักอยู่สี่ประการด้วยกันนะครับ ประการแรกนะครับด้านการปฏิบัติการกล่าวคือการให้คำปรึกษาแก่นายกนะครับนายกอบตนายกเทศบาลนะครับ เพื่อประกอบดุลยพินิจในการดำเนินการตัดสินใจในด้านต่างๆนะครับการสอบวินัยการสอบละเมิดการทำนิติกรรมสัญญาหรือนิติกรต่างๆเป็นต้นนะครับ การรวบรวมพยานหลักฐานต่างๆนะครับ แล้วก็ภารกิจด้านที่สองเป็นภารกิจ ในด้านแผนงานกล่าวคือนะครับ การ ร่างข้อบัญญัติ ท้องถิ่นปรับปรุงข้อบัญญัติท้องถิ่นให้ทันสมัยให้ทันต่อสถานการณ์นะครับเป็นต้นภารกิจด้านประการที่สามคือด้านการประสานงานนะครับเป็นการประสานงานทั้งภายในหน่วยงานและภายนอกหน่วยงานนะครับหน้าที่ประการที่สี่คือ ด้านการให้บริการนะครับเป็นการให้บริการ ปรึกษาเกี่ยวกับประเด็นปัญหาข้อกฎหมายที่เป็น ประเด็นปัญหาหรือข้อโต้แย้งกันในชุมชนนะครับให้บริการแก่เจ้าหน้าที่ภายในหน่วยงานหรือภายนอกหน่วยงานเป็นต้นนะครับ แล้วผมก็ขมวดสุดท้ายนะครับจากประสบการณ์การทำงานที่ผ่านมาผมจะนำความรู้ทางด้านสาธารณสุขเอามาใช้ในด้านการปฏิบัติการนะครับคือการ สอบข้อเท็จจริงเกี่ยวกับเหตุรำคาญนะครับที่ผมดำเนินการไปที่ผมเล่าไปในข้อสองข้อสามนะครับที่ผมบอกเพื่อนๆไปนะครับ แล้วก็ ในด้านแผนงานก็ สาธารณสุขก็มีการดำเนินการวางแผนงานโครงการต่างๆนะครับของงบประมาณสนับสนุนจากท้องถิ่นเป็นต้นนะครับแล้วก็ภารกิจด้านการที่สามด้านการประสานงานนะครับ เนื่องจากงานทางด้านสาธารณสุขนั้นจะต้องดำเนินการประสานงานกับหลากหลายหน่วยงานนะครับไม่ว่าจะเป็นอสมที่ทำงานประสานกันอยู่แล้ว ท้องถิ่นผู้นำชุมชนซึ่งผมมีภาคีเครือข่ายที่หลากหลายสามารถเอามาประยุกต์ใช้ในงานในตำแหน่งหน้าที่ใหม่คือตำแหน่งนิติกรได้นะครับแล้วก็ บทบาทด้านการบริการผมก็จะนำความรู้ความสามารถด้านการบริการซึ่งเป็นงานบริการทางด้านสาธารณสุขเอามาประยุกต์ใช้ในตำแหน่งนิติกรได้ ผมก็เล่าไปประมาณนี้นะครับเพื่อนๆเพื่อนๆ อาจจะคลาดเคลื่อนบ้างนิดหน่อยนะครับแต่ผมจะตอบ ในสโคปนี้นะครับก็สำหรับเพื่อนๆนะครับภาคใต้เขตหนึ่งเขตสองนะครับ ก็ขอ อยากให้เพื่อนๆนั้น เอาไปเป็นแนวทางนะครับก็ขอให้โชคดีผ่าน ภาคกภาคขอ แล้วมาเจอกันภาคคอนะครับ ในตำแหน่งนิติกรก็เพื่อนๆก็เอา สโคปนี้ไปใช้ได้นะครับส่วนใครที่มีประสบการณ์ทำงานทางด้านกฎหมายอยู่แล้วก็สบายเลยนะครับ เขาเขาก็จะถามประมาณว่าเอาประสบการณ์ที่ทำงานเป็นทนายความที่สำนักงานเนี่ยเอามาใช้ยังไงนะครับ เป็นต้นเนาะเอามาใช้ ในตำแหน่งนิติกรก็ คงไม่ยากจากความรู้ความสามารถของเพื่อนๆในตำแหน่งนิติกรเนี่ยก็ เอามาใช้ตอบได้นะครับ ส่วนใครที่ยังไม่มีประสบการณ์การทำงานเช่นว่าเพิ่งเพิ่งเรียนจบป.ตรีมานะครับกำลังสอบตั๋วทนายหรือกำลังเรียนเนก็เล่าประสบการณ์การฝึกงาน จากการฝึกงานเนี่ยเอามาใช้ยังไง นะครับก็ ส่วน ที่ หลายคนกังวลนะครับว่า จะจะจะเอา portfolio นะครับหรือแฟ้มแฟ้มสะสมผลงานนะครับหรือว่าแผ่นพับแนะนำตนเองนะครับส่วนตัวผมนะครับ ผมได้ทำ แผ่นพับแนะนำตนเองมานะครับเป็นเป็นเป็นแผ่นพับ แผ่นพับธรรมดานะครับ นี่ครับผมทำแผ่นพับเอกสารแนะนำตัวเองมาตรงนี้นะครับก็ สุดท้ายแล้วนะครับหลังจากที่ผมแนะนำตัวเองไปเอกสารแนะนำตัวเองตัวเนี้ย เอกสารแนะนำตัวเองตัวเนี้ยอยู่ในมือผมนะครับอยู่ในมือและอยู่ที่ตักนะครับ ผมแนะนำตนเองไปกรรมการถามผมตอบผมตอบนะครับ อ่าก็เลยไม่ได้ไม่ได้ยื่นไปนะครับเพราะว่าด้วยความตื่นเต้นแล้วก็ถามมาตอบไปด้วยความรวดเร็วว่องไวนะครับกรรมการก็บอกว่าตอบมาได้ครบถ้วนนะครับครอบคลุมแล้วก็ไม่รู้จะถามอะไรก็ขอให้โชคดีนะครับ ก็เลยกลายเป็นว่าแผ่นพับเอกสารแนะนำตัวเองตัวเนี้ยผมไม่ได้ไม่ได้ทันได้ยื่นเลยนะครับไม่ทันได้ยื่นนะ ก็ผมแนะนำว่าควรเตรียมไปนะครับควรเตรียมไป ควรเตรียมไปแล้วก็หาจังหวะในการยื่นนะครับจังหวะในการยื่นเนี่ย หลายๆที่นะครับหลายๆที่เขาแนะนำมาบอกว่า หลังจากที่กรรมการบอกว่า เชิญนั่งแนะนำตัวเองเนี่ยเราก็แนะนำตัวเองเลย กราบเรียนท่านคณะกรรมการผู้สอบสัมภาษณ์ทุกท่านผมชื่อจุดๆอายุนะครับประวัติการศึกษา ประวัติการทำงาน สมัครสอบ สัมภาษณ์ในตำแหน่งนิติกรปฏิบัติการ วันนี้ค่ะซึ่งกรรมการเราขมวดปมสุดท้ายหลังจากที่เราแนะนำตัวเองเราบอกว่า ซึ่งคณะกรรมการสามารถดูได้จากเอกสารแนะนำตัวเองตรงนี้ค่ะแล้วเราก็ยื่นตรงนี้เลยนะครับยื่นตรงนี้หลายๆท่านบอกว่าเนี่ยให้ยื่นตรงนี้นะครับผมพลาดเองผมไม่ได้ยื่นนะครับก็ ให้เพื่อนๆยื่นไปก็สุดท้ายก็ขอให้เพื่อนๆภาคใต้เขตหนึ่งเขตสองนะครับโชคดีนะครับสอบผ่านภาคกภาคขอแล้วก็มาสอบสัมภาษณ์แล้วก็ใช้คลิปของผมเนี่ยให้เป็นประโยชน์นะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังคำแนะนำนะครับจากเพื่อนคนนึงใน สายกฎหมายนะครับขอบคุณครับ